ไฟ ที่วัดป่าพร้อมที่จะจุดแล้ว ความยาว3 เมตร 4 นิ้วครึ่ง ล่ม3 เมตรนะครับสถิติปีที่แล้วหาเห็ดเพาะ ปีนี้ราคาคุยเอาไว้ว่า
ครับก็เก้า
จักเหลียวจุดที่ลึกเห็นไปแล้วครับท่าน
เบื้องไฟพร้อมด้วยแรกเบื้องไฟพร้อมเนี่ยประคบเพื่องนะ
กติกาทุกอย่างยังเหมือนเดิม ท่านจะทำเวลาได้ดีเท่าไหร่ยิ่งยอด
อย่ายึกยักเลย
อีกสักครู่จะจุดแล้ว
เบื้องไฟครบเพื่องนะแรก
กระโดดตบ
กระโดดตบ
40 ครั้ง
จุดแล้วครับท่าน
แล้วก็
วิ่งเลยครับวิ่งไม่ต้องเหลียวหลังครับ
เลี้ยวมาโดนตัด
ข้ามเกือบข้ามหัว
นี่นะครับเราจะได้มา
ทิศทางไปทางกองอำนวยการ
เราจะมองอนาคตให้เห็นแต่เราทำได้หลายวัน จ้างก็เป็นอะไร
ทิศทางไปทางกองอำนวยการครับบังนี้
บางทีมงานก็ตูมเดียวเสร็จ ขึ้นอย่างสวยงามครับรอดูร่มกลางสมบูรณ์ไหมครับ
บังไฟจะเถื่ออาจารย์
ครับ เพิ่นย่านดำ
คนยานดำ
นี่มาดูการแบก อะไรขึ้นฐานฮะ
ครับเราจะพยายามไหลเวลา ทำเวลา ชายสองคนจุดสี่ลูก
ยานไฟมาแล้วนะครับ
ออกมาสองแป๊กกัน
การจุดตะไลเนี่ยสูงเอาแล้ว
วิ่งเลยครับ จุดแล้วครับท่านวิ่งไม่ต้องเหลียวหลัง
เอาแล้วครับจะขึ้นแล้วครับ โอ้ สุดยอดครับ เสียงแหวกอากาศเนี่ยดังกัมมนาศ ขึ้นสูงครับ
ลอยมาหาหวังเพชรทั้งที่เลย
รอลุ้นครับกลางไม่กลางเอาแล้วครับกลางเลยครับ
พอได้มามากของห้องของเย็นดอก
ข้าวเย็นข้าวเย็นเอาไว้ให้พ่อสู
ครับก็ทีมงานต่อไปต่อเลยนะครับ
ล่มกลางสมบูรณ์นะครับกระติบข้าวน้อยลอยฟ้า
ครับตะไลบ้างต่อไปครับ
บรรจงคุณอาศีนะครับ
เป็น ตะไลแสนครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลสมสะอาด
ใช้ชื่อคณะ
ร่วมสนับสนุนมา 2,000 บาทนะครับ
เหยี่ยวราตรีครับ
แล้วก็มีผลไม้ร้อนนะครับ เป็นมะไฟนะครับ
ครับอีกสักครู่ครับเหยี่ยวราตรีจะขึ้นนะฮะเป็นตะไลแสน
ช่วยการสนับสนุนนะครับเกมกีฬา
รอสักครู่ครับ ใกล้แล้วครับธงเขียวแล้ว
ช่างบังไฟน้อยลอยฟ้า
ครับตอนนี้ก็ ใส่น้ำมันนะครับที่ชนวนจุด
203.58 วินาทีนะครับ 203.58 วินาที
จะทำเป็นไม้เหมือน ไม้ คบเพลิงอะนะฮะ
เกียร์ราดีถ้าพร้อมนะครับไปสัญญาณลงเขียวเลย
ยังไม่เขียว
รอน้ำมันอยู่ฮะ
เขียวแล้วเอาลงไม่ทิศไม่
เอาแล้วครับจุดแล้วครับ
จัดงานบุญบั้งไฟทุกที่นะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์
เอาแล้วครับ ชูแล้วชูแล้ว
ตอนนี้เป็นตัวอย่างของจังหวัดกาฬสินธุ์ไปแล้วนะครับ
ด้วยความมั่นใจครับ
เห็นไฟแล้วครับท่าน
สัญญาณไฟ
ให้สัญญาณไฟเรียบร้อยพร้อมที่จะจุดณบัดนี้ เดี๋ยวราตรีหนึ่งจุดวัดปกป้องจุดแล้วครับท่าน นี่เลยนะครับนี่ครับเหลือหลังจาก5 วินาทีนะครับ
โอ้เสียงน่ากลัวมากครับ
ลูกเต้าไม่ได้เห็นเงินไฟไง ที่ได้เห็นแต่แนวอื่นไงเพราะมันนั่นล่ะ
เอาละครับจุดแล้วครับมากันเลยหอมนะ
สัญญาณไฟขึ้นแล้วครับท่าน
ใช้คนจุด
หายไปจุด สองครับ มาอร่อยหอม
ให้รับผิดชอบ
จุดแล้วครับท่านรีบวิ่งนะครับปีที่แล้วโดนตัดทีนี้นะครับเดี๋ยวหลังจาก5 วิ บ้านที่แล้วออกจากบังเกอร์มาเลย
ตามเข้ามานะ อีกบ้างครับ
บอแลนยังไงมีดเหลื่อมผ้าภาคมาน้ำหลังเหินฟ้าพญาแถน
ครับ เทพวิหกเหินฟ้านะครับ เป็นตะไลแสนนะฮะ
สูตรซุปเปอร์เกียร์ไขตากระต่าย
เจ้าของคำขวัญ คืนความสุขให้ประชาชนว่างั้นนะ
ช่างสี
ไม่ธรรมดาครับลูกเล่นเขา
เจ๊หวานเฟอร์นิเจอร์ช่างจัว
อารมณ์ขันของในช่างตะไล
เป็นคนทำ
กุดว่ากาฬสินธุ์ครับ
กับทีมงานได้ออกมาแล้วนะครับ
ก็ลินน้ำมันใส่
ก็จะเห็นสัญญาณไฟแล้วก็เหลืออยู่สองคน
คบเพลิงจุดแล้วนะ
คือไม่เกินสอง อาจจะจุดคนเดียวก็ได้ หลังจากนั้นก็จะไม่ต้องบอกนะครับ เห็นกำลังใจแล้วครับ เทพที่หกเหินฟ้า ราคาคุยปีนี้คุยเอาไว้ว่าคืนความสุขให้ประชาชน บึ้ง วิ่งอย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้องหันหลัง
โอ้ ยิ่งใหญ่ครับ
แสดงความเรียบร้อย
ลมกลางสมบูรณ์แบบสวยงามครับ
เดียวกันกับ
แบบนี้มีคะแนน
สสุรพรฟาร์มประจำตรงนั้นพร้อมกับเส้นที่หก
สมราคาคุยครับ
รับเชิญโชราชอาณาจักร
บั้งไฟปีนี้นะครับผ่านสสารยัน
ก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆครับ
คอควายเข้านานะครับสอง ก็เข้าต่อเลยนะครับ และ
ของ
จะ
แสงทองส่องฟ้าเพราะว่าล่มในกลางนะครับ ข้อมูลของสิทธิวัดป่า
พี่น้องชาวตะไลนะครับ
สอง
<laughs> จุดเสร็จก็
บั้งไฟแก้บน
ยิ้มแย้มพูดคุยอย่างมีความสุข
บึ้งวิ่งเลยครับวิ่ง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  นะครับทำตามกติกา เข้าบังเกอร์ให้เรียบร้อย เข้าแล้ว หมุนแล้ว ขึ้นแล้วครับสปปคควายเข้ามาสองขึ้นอย่างสวยงามครับท่าน เรามาลุ้นว่า ล่มจะกลางหรือไม่กลาง